ค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปดนะคะ เจ้วา channel นะคะวันนี้ได้ อ่ามาขอโชคขอลาภกับตาไคร่นะคะท่านผู้ชม เจ้วากะยังยากการยากงานยังมีเวลาสิไปใส่เด้อค่ะพี่น้องทั้งเลี้ยงหลานทั้ง ดูแลธุรกิจเจ้าของบ้างเล็กน้อยเนี่ยนะคะ ก็เลยสิอันหาโชคลาภให้ท่านผู้ชม บ่ได้เต็มที่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเมื่อนี้จะมาขอโชคขอลาภกับตาไคร่นะคะ อยู่ ว่าเพิ่นสิอันให้โชคลาภตัวใดเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเด้อค่ะ ค่ะ เจ๊ว่ากับปักธูปเลยเด้อค่ะ มื้อนี้ขอนะคะ ขอตาไคร่นะคะ อ่า อ่าตาไคร่เนี่ยก็ซึ่งก็อยู่บ้านเจ้วา channel นี่เองนะคะ ค่ะ ค่ะ เป็นจังไดคะ เอฟ ซี ต่างๆนะคะ <laughs> เจว่านะบ่ค่อยมีเวลานะคะ ก็จะลงนะคะ แต่ก็ยังยังคิดถึงท่านผู้ชมคือเก้านะคะ พี่น้องคะ อ่าที่เป็น เอฟ ซี ของเจว่าเนาะอาจจะบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจักมื้อใดล่ะคะพี่น้องเทิงเลี้ยงหลานนำแล้วก็ ยากกับธุรกิจเจ้าของนำบ้างเล็กน้อยนะคะ ค่ะวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปดเนาะค่ะพี่น้อง วันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปีหกสี่นะคะ อ่างวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะคุณลูกเพิ่นกะ อ่า ให้มาของแม่มีพลาดไปงวดนี้จะว่าบ่มีเวลาเลยค่ะ ว่าจะไปหาน้องแม่มีกับบ่มีเวลาได้อค่ะ พี่น้อง ตัวนี้ก็คือต้องขอตาไข่นะคะ
ไม่ได้ฝัน
หืม
บอกไม่ได้ฝัน
หรอ เดี๋ยวเราขอตาไข่กัน
หนูปวดหัวมากวันนี้
ทำไมใส่รองเท้าไม่ถูกนะลูก
ไม่ไผ่หนูหาย
โอ้ย เดี๋ยวจะหาให้อยู่หรอก
ดีๆต้องไป
ไปเรียนพิเศษมาเป็นยังไงมั่งอะวันนี้นะ
หนูถอดรองเท้าไปนั่น
ตรงไหนลูก
ตรงนี้
หรอ
มามามาหนูถือมา
หรอ อุ้ยเย็นจังเลยอย่าเพิ่งไปเหยียบนะตรงหน้าบ้านนะยังไม่ลาดพื้นมันขี้ตมเยอะ วันนี้ยายีจุดธูปแล้วมาดูจะได้ตัวไหนเรามาลุ้นกันไหมว่าตัวนี้ได้ตัวไหนกันคะ โอ้ยอย่าเพิ่งออกไปลูกมันเปื้อน เทวิน ตายแล้ว มันเปื้อนลูกเข้ามาเข้ามา ลูกค่ะเจ๊ว่ากับยูบานนะคะ ว่างๆก็ทำหมอนนะคะ ให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าที่บ้านเจ๊ว่ามันจะเป็นเศษไฟเศษโน่นนี่นั่นนะคะ เจ๊ว่าก็เอาใหญ่นะคะ มายัดหมอนเนาะ หน้าหมอนก็ทำให้ลูกค้าละค่ะใหญ่สินะคะ ที่ดึงมาไว้เป็นเศษนะมันนะคะ แต่ก็ทำไว้นะคะเพื่อจะได้ไม่รกบ้านนะคะ ที่เหลือแล้วก็เอามายัดหมอนนะคะ ก็จะอัดหมอนมาเป็นอย่างสีเด้อค่ะพี่น้อง ยากอยู่ด้วยค่ะเที่ยวไปเที่ยวมา เสร็จแล้วก็ไปว่างๆเอ่อเอาลานน้ำกะมาดึงใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาอัดหมอนไว้เป็นจังสีนะคะท่านผู้ชม เจ้วาก็เอาไปส่งค่ะ ส่งตามที่ลูกค้าเพิ่นนัดบอกว่าเจ้วาทำหมอนให้หน่อย ถ้ามีเศษเจ้วาก็จะทำไปนะคะ แต่ถ้าบ่มีเศษก็คือสิบ่ได้ทำนะคะท่านผู้ชมคะ โอ้นานๆจะได้มาเจอเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะพี่น้อง อันนี้ตาไข่เด้อค่ะ คืออยู่บ้านเจ๊วาเองนะคะ มาแล้วนะคะพี่น้อง ตัวใดเนาะคือมืดเถอะเนาะ เออได้แล้วค่ะ ข้างบนนะคะ ที่เจ๊วาจุดนะคะ อยู่บ้านตัวเองมาขอโชคขอลาภนะคะ หลังจากที่มาแต่ อ่า อ่าโคราชแล้วแล้วก็มันก็จะมี นะคะตะไคร้เพิ่นก็ให้เลขหกนะคะท่านผู้ชม อันนี้จุดอยู่บ้านเจวาเองเด้อค่ะพี่น้อง ขอตะไคร้แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นมื้อสิ้นเดือนแล้วค่ะ หกสามนะคะเราต้องรอลุ้นกันอีกเด้อค่ะพี่น้องว่ามันจะเป็นตัวใดเจวากับผู้มีกำลังที่ออกไปหาแล้วค่ะ รอเบิ้งมื้อนี้แล้วค่ะถ้ามีเวลาก็ว่าจะไปหาน้องหมีหมีอยู่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาลุ้นของตะไคร่นำกันนะคะพี่น้องว่ามันจะได้เป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะโอ้ยขอให้ เอฟ ซี ถูกเด้อเด้อนานๆจะมีคลิปลงสักทีเด้อค่ะพี่น้อง เป็นหกเป็นสาม เดี๋ยวเจ้าว่าจะเอาตากล้องเบิ้งเด้อค่ะคันไอ้ไข่ให้โชคให้ลาภกะ คือสิโอเคนะคะของเดือนกุมภาเฮานะคะ ค่ะที่แน่ๆหกสามเด้อค่ะพี่น้อง ลองเบิ้งเด้อค่ะ หกสามสามหกนะคะ ถ้าเบิ้งสามตัวเด้อค่ะพี่น้องว่าเราจะได้ตัวใด อ่ามันคือจะมืดเถอะค่ะแต่เราก็ยังพอเห็นนะคะ ต่อไปก็สิเป็นหน้าบ้านของเจ๊ว่านะคะคืออยู่บ้านนอกเขานะคะกำลังสิลาดพื้นนะคะตรงนี้ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเบิ้งนะคะ มาเบิ้งของตะไคร่นะคะ หลุดออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมไม่รู้จะเป็น ตัวโชคลาภตัวไหนนะคะเจ๊ว่าขอนะคะวันนี้ อ่าทำไมถึงขอวันนี้นะคะเพราะว่าเจ๊วาน่ะ สั่งธูปเทียนมา <laughs> แล้วก็มาขอจุดขอตาไข่นะคะอย่างที่เพื่อนของเจ๊วาเคยขอนะคะ ว่าเออถ้า อ่า ขอมาได้ก็จุดเลยนะเมื่อนี้ก็เลยเออคิดว่าเราทำงานอยู่บ้านบ่ได้เห็นหยังก็เลยจุดนะคะ แต่เจ๊วาก็อยากเอามาลงให้ เอฟ ซี ของเจ๊วานะคะได้ฟังน้ำกันนะคะว่ามันจะเป็นตัวเลขตัวใดเพื่อเรามีโชคมีลาภเด้อค่ะพี่น้อง ออกมาแล้วค่ะออกมาแล้วค่ะ เป็นตัวใดคะ อือหือ ถ้าเป็นตัวใดคะท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง อือหือชัดมากเลยนะคะ หกสามสองนะคะท่านผู้ชม หกสามสองนะคะท่านผู้ชม คืออยู่บอกค่ะพี่น้องหกสามสองเฮากะกลับเอาเด้อค่ะพี่น้อง เอาค่ะผู้ใดมักกะเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องรวยๆเฮงๆเด้อค่ะ อันนี้คือขอตะไคร่นะคะ ขอตะไคร่แล้วค่ะเจ๊ว่าขอ ขอแล้วนะคะ ก็จะฝาก เอฟ ซี นำเด้อค่ะจากคลิปนึงนะคะ ของพรุ่งนี้นะคะ หกสามสองชัดมากเลยนะคะ ชัดอีหลีค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย ชัดนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะตัวโชคลาภก็ได้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เจ๊ว่าก็มาทำงานของตัวเองต้นนะคะ แล้วก็เลี้ยงหลานนะคะ แล้วก็สิเตรียมตัวไปเรียน เจ๊ว่าก็สิมานั่งทำงานนะคะ ของตัวเองนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะตัวโชคลาภก็ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะอ่าหกสามสองนะคะตามที่เจ๊ว่าได้ขอไว้นะคะท่านผู้ชมคะจะได้ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเจ๊ว่าก็จะให้ทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องเจ้วา channel นะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะหกสามสองเพราะว่าเจ๊ว่าอ่าขอเพิ่นนะคะมื้อนี้บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะแต่ว่าเจ๊ว่าก็บ่มีหยังเนาะค่ะก็เลยอยากมาฝากแฟนคลับของเจวานะคะ เพื่อเป็นแนวทางเลือกเนาะค่ะนานๆสักทีนะคะท่านผู้ชมเจวาก็จังสิได้
ช่องเจวา
<laughs> หาแนวตัวโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะพี่น้องเอาใกล้ๆเนี่ยค่ะเจ๊วายังไม่มีเวลาที่จะออกไปหา
น้อง มันก็ ติดตามอยู่เจวาอยู่ค่ะ เจวาก็อาจสิบ่ได้ลงคลิปแบบสม่ำเสมอผู้ใดที่
ไกลๆเหมือนเจ๊ต่างๆเด้อค่ะพี่น้อง เอาเท่าที่เฮามีนะคะ
ตัวเองว่างๆนะคะ
อันนี้ก็ฝากลงไปก่อนนะคะ
ก็อาจสิได้ลงแบบ
เจวาก็ให้ทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องเจวา channel นะคะ
สม่ำเสมอนะคะพี่น้องค่ะ เจวาก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องเจวา Channel นะคะ
ให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆเด้อค่ะพี่น้อง หกสามสอง นะคะ
ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจวาและเด้อค่ะ อ่า ขอให้ทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆเด้อค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ